Apple CarPlay เนี่ยเขาจะเอาแอปพลิเคชันต่างๆของมือถือเรานะครับ ขึ้นมาอยู่บนหน้าจอได้เลยครับเจก
แล้วต่อเชื่อมยังไงอ่ะ
อ่ะผมรบกวนให้เจกต่อให้นิดนึงแล้วกันครับ
ต่อยังไงอ่ะฉันทำไม่เป็นนะฉันมา rotate
ฉันมาโลเท ฉันมาโลเท
สวัสดีครับวันนี้พบกับเฮียซ้งอีกแล้วนะครับ วันนี้เฮียซ้งไม่ได้มาคนเดียวนะครับเฮียซ้งมีแขกรับเชิญมาเป็น เอส ซี มือหนึ่งของเรานะครับเชิญ เอส ซี มือหนึ่งหน่อยครับ
อีกมือนึงอ่ะเฮีย
อีกมือหนึ่งขายไปแล้ว
อีกมือหนึ่งขายไปแล้ว อีกมือหนึ่งขายไปแล้ว
โอเค สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมวัฒน์อีซูซุตัวจริงครับ วันนี้ผมขออนุญาตเข้ามา featuring กับเฮียซ้งนิดนึงแล้วกันนะครับ โอ้ยอยากจะบอกว่าวันนี้โปรโมชั่นแล้วก็ของแถมทุกๆอย่างนะครับ ที่เฮียซ้งพามาดูรถคันนี้นะครับ เพียบเลยครับ เดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมๆกันครับ ว่าวันนี้เป็นรถรุ่นไหนครับ สำหรับคันนี้นะครับ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ที่เขาบอกว่าแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันที่สุดของประเทศไทยแล้วนะครับ
อืม
ประหยัดอะไรบ้าง ประหยัดน้ำมัน ประหยัดภาษี แล้วก็ราคารถเนี่ยไม่ได้แพงอย่างที่คิดด้วย โปรโมชั่นรถของเราสุดยอดครับ มาเริ่มดูตัวรถกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ Let's go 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 go
เออเออเออ
เริ่มต้นจากกุญแจรีโมทเลยนะครับ กุญแจรีโมทตัวนี้ไม่ใช่กุญแจรีโมทธรรมดานะ เพราะว่าด้านในเนี่ยมี immobilizer ด้วยนะครับ กุญแจทั่วไปไม่สามารถไขแล้วก็สตาร์ทได้
อะไรวะ immobilizer มันแปลว่าอะไรวะวัด
immobilizer ก็คือข้างในมันจะมีชิปนะครับ ชิปด้านในเขาจะเอาไว้สำหรับการขโมยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกุญแจผีเนี่ยรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับโอเค
อ๋อ โอเค
รุ่นนี้นอกจากมี immobilizer แล้วยังมีสัญญาณการขโมยด้วย ลูกค้าจะให้สัญญาณการขโมยทำงานเนี่ยจะต้องล็อกล็อกรถด้วยกุญแจรถเท่านั้นนะ กดไปเลยครับหนึ่งครั้งปุ๊บเรียบร้อย รถตัวนี้จะทำงานสัญญาณการขโมยเริ่มทำงานทันทีนะครับ สัญญาณการขโมยเริ่มทำงานเนี่ยเราเช็คไม่ยากนะครับ เพียงแค่เราเอากุญแจรถตัวเองเนี่ยนะครับไขที่ประตูรถเลย เดี๋ยวรถเนี่ยจะร้องสนั่นสนั่นลั่นเมืองเลยกันทีเดียวได้เลยครับ
อ่า
อึ๊บ
อ๋อเหตุผลนี่เองอ่า
นี่พิเศษสุดๆเลยนะครับ แต่ลูกค้าจะต้องซื้อในรุ่นเกรด Z ขึ้นไป
ถึงจะมีตัวนี้ให้ใช่ไหมครับ
สัญญาณขโมยตัวนี้ใช่แล้วครับผม
อืม
วันนี้เราพามาดูเกรด Z หลายๆ คนจะถามว่าเอ๊ะแล้วเกรด Z กับ แอล ดี เอ เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ แผงประตูด้านข้างตัวนี้นะครับ จะเพิ่มออปชันนะครับ พับกระจกด้านข้างตัวนี้จากภายในได้เลยนะครับ
อ๋อ
รุ่น L เนี่ยไม่มีนะครับ รุ่น L จะเป็นแค่ปรับเลนเฉยๆนะครับโอเค
อือฮึ
แล้วก็มาดูในส่วนของที่เจ็กนั่งนิดนึงนะครับ วันนี้เบาะที่เจ็กนั่งจะเป็นเบาะหนังตัวใหญ่มากเลยครับ ที่เขาบอกว่า
นั่งสบาย
นั่งสบายสุดนะครับ เขาเรียกว่าโอบกระชับนะครับ เพื่อ ขับรถเนี่ยมีความคล่องตัวในการขับรถมากยิ่งขึ้นนะครับ ขับทางไกลก็ได้ซิ่งก็ได้นะครับเบาะตัวนี้ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ ที่เพิ่มจากตัวเกรด แอล ดี เอ นะครับ เบาะหนังทั้งคันเลยสุดยอดมากๆสี่ประตู
อืมสวยมาก
หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับ ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดจากตัว L นะครับเจคครับ
คือ
ไฟสปอตไลท์ด้านล่างตัวนี้นะครับ จะเป็น แอล อี ดี สีขาว
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าปกติแล้วมันจะเป็นสีเหลือง
โอเคครับ
ไฟตัดไฟเลี้ยวจะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ Bi แอล อี ดี นะครับ สามารถปรับระดับได้ถึง สาม ระดับเลย
มันปรับเองหรือว่ายังไง
เราจะมีสวิตช์อยู่ด้านในครับ
อ๋อแล้วปรับระดับ
ปรับได้ถึง สาม ระดับถ้าเกิดว่าเจกวางของด้านท้าย
ครับ
แล้วหน้ารถมันเชิดไปแยงตาคนอื่น
ก็เลยปรับให้มันต่ำลง
ปรับให้ต่ำลงได้
โอ้
เราจะได้ไม่ทะเลาะกัน
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยขายรถมาก็ไม่รู้แล้วนะเขารู้ดีกว่าผมผมไม่รู้ไฟหน้าขยับขยับได้นะผมไม่รู้จริง
กระจังหน้าของเรานี่สุดยอดครับสองชั้น
เป็นยังไง
เป็นแบบแนวสไตล์อเมริกันเลยครับ ใหญ่มาก
อืมมีมีสี่เขี้ยวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อือฮึ
แล้วก็ช่องดักลมตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าใหญ่มากทำให้การระบายความร้อนของรถเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ครับ ล้อเป็นยังไงวิวัฒน์
ล้อด้านข้างตัวนี้ติดรถนะครับ จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วครับเจ็ดครับ ภายในนะครับ
อ๋อ
ตรงนี้จะมีโลโก้ Isuzu แล้วก็ขีดแดงอยู่ด้วย รุ่นนี้เราจะเพิ่มไซส์ขนาดของล้อแม็กมานะครับ รุ่นเก่านะครับจะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด รุ่นใหม่ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบแปด ขนาดยางก็ใหญ่ขึ้นด้วยครับเจ็ดครับเป็นสอง
อืม
หก ห้า หก สิบ สิบแปด เพิ่มความกว้างของยางเนี่ย
งั้นก็ทรงตัวดีสิ
มากยิ่งขึ้น ใช่แล้วเพื่อเอามารองรับกับตัวรถที่กว้างขึ้นฐานล้อที่ยาวขึ้นนะครับ การทรงตัวก็ดีขึ้น
ผมจำราคาไม่ได้แล้วถ้าแปดแสนเท่าไหร่นะ
สุดยอด แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทครับสำหรับสีส้ม
ไม่ถึงล้านเองครับสวยมากนะครับมาดูของจริงดีกว่าครับแล้วอย่างอื่นล่ะครับมีอะไรเพิ่มเติม
แล้วก็ แล้วก็บันไดนะครับ ตัวนี้ติดตั้งมากับตัวรถเลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคนที่ต้องการก้าวขึ้นนะครับ
อืม
บางคนเขาอาจจะบอกว่ามองว่าเอ้ยรถมันสูงขึ้นลงลำบากอ่า
อ๋อก็เลยเหยียบบันไดขึ้นไป
มีบันไดให้นะครับ แล้วก็เพิ่มความสวยงามแบบสปอร์ตครับเจคครับ
ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวกระจกด้านข้าง ลองพาไปดูไฟท้ายดูบ้างไหมครับ
ดีครับดี ครับ
Let's go let's go let's go
โอ้ไฟท้ายสวยมาก
เจคเห็นถึงความแตกต่างของรุ่นที่แล้ว กับรุ่นนี้ไหมครับ
ใช่ ในความรู้สึกของผมคือเหมือนมีสองดวงใช่ไหมครับแล้วมีขอบ
ใช่แล้วครับ ใช่
มีเส้นสายนะครับถ้ารุ่นเก่ามันจะเป็นแค่ดวงเดียวอืม
ใช่ เมื่อก่อนนี้ครับจะมีแค่ไฟหรี่อยู่ด้านบนเนี่ยเพียงแค่ดวงเดียว แต่ว่ารุ่นนี้ไฟหรี่นะครับจะมีสองดวงอยู่อ่าแล้วก็เวลาเราเหยียบไฟเบรกใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้จะเพิ่มความสว่างขึ้นนะครับ พร้อมกับไฟเบรกบนหลังคา
ที่หลังคาโอเคอ่า
ไฟเลี้ยวทำมิติแบบรถสปอร์ตเลยครับเจคอยู่ด้านในอยู่ด้านในของไฟเบรกเลย
ใช่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย เอวิวัฒน์ทำไมกันชนรุ่นนี้ถึงต้องทำเป็นแอ่งเพราะอะไรครับรุ่นก่อนผมไม่เห็นเป็นแอ่ง
เพื่อที่จะเวลาเราก้าวขึ้นกระบะรถนะครับ มันจะง่ายขึ้น
อ๋อสะดวกสบายขึ้น
ครับ เหมือนบันไดมันมีสองขั้นด้านหลังนะครับ มีกล้องมองหลังอยู่ด้านท้ายใช่ครับ
ดูเนียนดูสวยแล้วดูมีดีไซน์จับถนัด
ทำให้เราเปิดได้ง่ายขึ้นอ่า
อ่า
นะครับ กระบะเมื่อกี้ที่เจกเปิดเบาไหมครับ
เบาครับ
ปิดก็เบาเหมือนกันครับเจกครับ
ค่อยๆอ่าอือหือ
แล้วก็ง่ายด้วย ผู้หญิงผู้ชายสามารถปิดเปิดได้
ใช่ได้เลย
สุดยอดเลยนะครับอีซูซุเราเนี่ยก่อนที่จะทำออกมาเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาได้สุดยอดมากๆเราไปดูภายในกันต่อนะครับ
ครับ
เจกครับ จุดเด่นของคันนี้ภายในนะครับ ที่แตกต่างจากรุ่น
อืม
แอล ดี เอ
เป็นยังไง
นอกจากฟังก์ชันที่พวงมาลัยควบคุมปุ่มเครื่องเสียงแล้วนะครับ ยังมี Cruise Control ด้วยครับเจกครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเจกเดินทางไกลๆนะครับ ขึ้นบนมอเตอร์เวย์เนี่ยครับ กดปุ่มเปิดนี่เลยครับ Cruise Control ตัวนี้จะช่วยล็อกความเร็วคงที่ครับ
โดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเหรอ
ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย ถ้าเกิดว่า
ไม่เกิดอุบัติเหตุเหรอ
เราสามารถหยุดการทำงานของเขาได้ครับเจกครับ โดยการที่เหยียบเบรกหรือกด
ทำ
cancel ที่ปุ่มนี้แค่นั้นเอง เพิ่มความสะดวกสบาย เจกเดินทางไกลๆเนี่ยยกเท้าออกจากคันเร่งได้เลย ไม่เมื่อย รถหรูๆรถพรีเมียมเนี่ยผมบอกเลยว่าอีซูซุเราเนี่ยสู้ได้แน่นอน
โอเค อืม
พวงมาลัยตัวนี้ก็หุ้มหนังจับกระชับมือ
สุ ใช่ครับ
การเทสปอร์ต
อือฮึ
สุดยอดไหมล่ะ วันนี้ผมอยากจะบอกอีกหนึ่งแอปพลิเคชันครับที่อีซูซุใส่มาให้สำหรับลูกค้า นั่นเขาเรียกว่า Apple CarPlay ครับ
เป็นยังไงหรือ
Apple CarPlay เนี่ยเขาจะเอาแอปพลิเคชันต่างๆของมือถือเรานะครับ ขึ้นมาอยู่บนหน้าจอได้เลยครับเจก
แล้วต่อเชื่อมยังไงอ่ะ
อ่ะผมรบกวนให้เจกต่อให้นิดนึงแล้วกันครับ
ต่อยังไงอ่ะฉันทำไม่เป็นนะฉันมา rotate อ่ะทำยังไง
โอเค งั้นเดี๋ยวผมบอกเจกนิดนึงแล้วกันนะ
โอเค
เริ่มต้นเลยนะครับ เจกเข้าไปที่ตั้งค่าครับ
โอเคแล้วทำไง
เปิดบลูทูธครับ แล้วก็เปิด Wi-Fi แล้วก็กดตกลงที่เครื่องเล่น
อือฮึ
นะครับ
อ๋อมันจะเชื่อมเข้าไปเลยเลยเหรอ
เราต้องเข้าไปที่ฟันเฟืองก่อนครับเจก
อ่าฮะ
แล้วเราก็กดไปที่บลูทูธ เพิ่มอุปกรณ์ ค้นหาอุปกรณ์ครับ นี่ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวทั้งสองตัวเนี้ยเขาจะค้นหากันนะครับ นี่
อย่างเธอเนี่ยเป็นเด็กทันสมัยเธอทำได้แล้วอย่างฉันเป็นคนโบราณแล้วฉันจะทำได้ไหมมันยากไหม
ไม่ยาก ไม่ยากครับ ถ้าเกิดว่าเจกเข้าเอาไว้หนึ่งครั้งนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ย เพียงแค่เจกเปิดบลูทูธกับ Wi-Fi แค่นั้นเองครับ
มันจะเข้าไปโดยอัตโนมัติ
อัตโนมัติให้เลยนะครับ
อืม
พอมาถึงหน้าจอนี้ครับ เครื่องเล่นจะถามว่ามีอุปกรณ์ Apple CarPlay เชื่อมต่อแล้ว ต้องการเปิดใช้งานหรือไม่ เราบอกว่าใช่ครับ
ครับ
แค่นี้เองครับ แอปพลิเคชันต่างๆ บนหน้าจอครับ จะขึ้นมาอยู่ที่นี่เลย เครื่องเล่นเหมือนกันเลย
เหมือนกับในมือถือเลยโอเค
ใช่ครับ ไม่ยากครับ เพียงแค่เจกใช้ iPhone แค่นั้นเองนะครับ อันนี้นอกจาก iPhone แล้ว Samsung ก็ใช้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมลองเปิดเพลงให้เจกดูไหม
โอเคลองหน่อยสิ
อ่า ลองสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าเพลงนี้เจกต้องคุ้นหูแน่นอน เพราะว่าตอนนี้กำลังดังอยู่ในโลกโซเชียลเลยครับ
เพลงอะไร รักติดไซเรนเหรอ
รักติดไฟเรนคือเพลงอะไรวะ <laughs> ไม่รู้ เพลงนี้ดังแน่นอน
ดังเพราะอะไรพี่วัด
เดี๋ยวผม เพราะผมเปิดเพลงเสียงดัง
เออใช่อืม
นี่ เฮ้ เฮ้
อือฮึ
เพลงผมวิบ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 
โอ้เสียงเพราะมาก
เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking
เรามีเรามีทั้งหมดกี่ลำโพงในตัวรถเนี่ยครับ
โอ้นี่เลยครับ
lit
สอง
Man she loves my drip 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 drip
แล้วก็ด้านหลังนี่ครับแปดครับ
เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้า
อ๋อเสียงมันเหมือนอยู่ฟังอยู่ในห้องเลยอ่ะ
ไม่เหมือนในผับเลย
มาจับ
ไม่เหมือนเหมือนอ๋อ
เยอะจนผมปวดขมับ
ดีกว่าผับดีกว่าผับ โอ้เสียงดีมาก
Man she loves my drip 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 drip
เพลงใครร้องเนี่ย
She said I'm lit. She loves my drip.
ฉันเป็นคนโบราณเธอเป็นคนสมัยใหม่ฉันไม่รู้หรอก
She wanna kiss.
โอเค นอกจากแอปพลิเคชันนะครับ ที่เปิดเพลงได้แล้วนะครับ เรายังสามารถเข้า Google Map ได้ด้วยนะครับ นี่ Google Map ผมจำได้ว่าเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย เจกพาลูกค้าไปเที่ยวที่วัดชัย
ใช่ใช่
คลิปหน้าผมขอเจกพาผมไปกินโรตีสายไหมที่ดังที่สุดในอยุธยาหน่อยได้ไหมครับ
ทั้งโรตีทั้งกุ้งแม่น้ำก็ได้นะ
คลิปหน้านะครับเจกครับ
โอเคไปกินโรตีสายไหมนะ
เราจะ search แผนที่จากรถของเราไป เพื่อให้ลูกค้าดูครับว่ารถของเรานั้นมันพาได้เที่ยวทั่วไทยจริงๆ
แล้วหน้าจอนี้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมไหม
ใช่แล้วหน้าจอตัวนี้ครับเป็นขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เกียร์ถอยหลัง ถ้าเกิดว่าเจกใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บ ภาพด้านท้ายเนี่ยจะแสดงผลขึ้นมาบนหน้าจอ
ต้องสตาร์ทใช่ไหม
ไม่ต้องครับเหยียบคลัตช์แล้วก็ใส่เกียร์ได้เลยครับ คลัตช์ครับเจกครับอันนี้
คือฉันฉันขับแต่เกียร์ออโต้นะ
โอ้เจกครับ อันนี้เป็นเกียร์หนึ่งครับ
ต้องยกหรือไงครับ
นี่ครับ ต้องบีบตัวนี้นิดหนึ่งครับผม
เออต้อง เห็นใจหน่อยนะ
สุดยอดครับ
โอเคเออจริงด้วยนะกล้องทำงานโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วพอเราดึงกลับมาเป็นเกียร์ปกติครับ ก็จะแสดงผลที่ Google Map เหมือน
วิวัฒน์ฉันอยากรู้ว่ารถรุ่นนี้แพงไหมดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่
ผมลืมขายรถเลย
ใช่มันต้องขายด้วย
คันนี้สีส้มนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับ
ดาวเท่าไหร่
ดาวเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สี่หมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ใครมีผู้ผลิตชิ้นส่วนหรือรถเก่า Isuzu ลดไปเลยครับ อีก สามหมื่น กับ ห้าพัน รวมเป็น สามหมื่นห้าพัน
แล้วฉันได้ข่าวว่าถ้ามีสลิปเงินเดือนนี่ลดอีกใช่ไหม
ลดอีก ห้าพัน เท่ากับคันนี้เอาไปขี่เลยครับ ไม่ต้องดาว
โอเคอ่า
เก็บให้ลูกค้าไปเลยนะ
ฉันยินดีเลยถ้ามาซื้อบอกว่าดูคลิปเธอกับฉันเนี่ยนะมาเลยนะวิวัฒน์แล้วเอาสีส้มด้วยนะต้องสีส้มนะ
แล้ว ต้องสีส้มคันนี้เจกจะให้อะไรเพิ่มครับให้
มารุ่นทองกับฉันหนึ่งสลึงถึงบาทหนึ่ง
ในวันที่ออกรถ
ถูกต้อง
ล้วงลับจับแจก
ถูกต้อง
หนึ่งสลึงถึงหนึ่งบาท
ใช่
เจกใส่หนึ่งบาทไปเยอะไหมครับ
อันนี้พูดตรงๆนะ
เพียบ
ไอ้สลึงนึงก็เพียบบาทนึงก็ไม่เพียบ
<laughs> โอเคครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นผมขอฝากเบอร์โทรผมไว้นิดหนึ่งได้ไหมครับ
เอาเลยวิวัฒน์
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ครับ วัด
จดให้ทันนะครับ
อีซูซุตัวจริงครับ หรือแฟนเพจผมก็ได้ครับ อีซูซุอยุธยา โปรโมชั่นแรงสุดวิวัฒน์
อยู่สาขาไหนเนี่ย
สาขานิคมโรจนะ
โรจนะถ้าท่าน ต้องการจะให้ผมรีวิวรถรุ่นอะไรขอให้ท่านบอกมาเลยนะครับผมยินดีนะครับที่จะรีวิวให้นะครับต้องการอะไรช่วยคอมเมนต์มาใต้นี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับผม วัดอีซูซุตัวจริงครับ สวัสดีครับ